เอีย ลายลาย ลายครับลาย เออน่ารักอ่ะเอ้ย บังวะ
อะไร
ก็นั่นก็เมื่อกี้ไม่ถ่ายเหรอ ไม่ถ่าย ก็เจ้าของกล้องไปเสนอไง
ครับ แนวครับ
อ้าแนว ไม่ใส่ชุดนักเรียน
ใส่ชุดนักเรียนคนเดียวด้วยอ่ะ
อ่า ดู
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารายงานเรื่องความขัดแย้งและความร่วมมือระหว่างประเทศครับกลุ่มผมนะครับก็มีสมาชิกดังนี้ครับ 1ใครนะครับ นายจรุณสมรครับเลขที่
เด็กนาย
4 ครับ นาย อะไรนะการตวิทย์วิทยาเลขที่
นายอะไรนะ
6 ครับ แล้วก็ นายจักรภพสายสุริยะเลขที่ 6 ครับ แล้วก็นายธีรวัฒน์แสนทิมเลขที่ 15 ครับ แล้วก็นายอลงกรณ์ถิ่นสุดเลขที่ 25 ครับ แล้วผมนายรัฐกิจตันติวชิกุลเลขที่ 22 ครับ
อ่า
วันนี้พวกผมก็จะมา รายงานเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศนะครับ ก็ ฟังกัน
ไอ้ยะ ซะงั้น
ขอนั่งแป๊บนึงนะครับ
นั่งก็นั่งหมดเลย
บุคลิกอะต้องเอาแขน
ซีอะไรอ่ะ ปาล์มซีอะไรอ่ะ
สาเหตุของความขัดแย้งระหว่างประเทศในอดีตนะครับ ในอดีตนะครับ มนุษย์ ไม่ขอโอ้ย ก็ดีนะครับ
อะไรเนี่ย
โอ้
ย่าผู้หญิงหรือผู้หญิง
เอาแล้ว
ผู้หญิงผู้หญิง แหม่
ดันมาเรื่อยๆว่ะ
เออไว้
เกมเตี้ย
สาเหตุของความขัดแย้งของมนุษยชาติในอดีตนะครับ ในอดีตนะครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งเริ่มสิครับ ต้องแนะนำ ผู้เริ่มดำเนินรายการก่อนครับ
โอ้โห
วันนี้นะครับเราผมนายรัฐกิจกับนายธีรพัฒน์ได้เชิญ น้องจ๋าเทอร์โบครับ
โอ้ยโอ้ยไอ้ ตินเลสตินเลส
ตินเลส
ไอ้เสื่อม
โดนบ้อง
เนี่ยรับไม่ได้โอ้โหรับไม่ได้เลย
โดนแบนโดนแบน
ติดฉออะไรกันติดฉออะ
ต่อเลยนะครับ ต่อเลยนะครับ ความขัดแย้งของมนุษยชาติในอดีตนะครับเนื่องจากในอดีตมีปัญหาไม่ลงรอยกันครับ
เกลียด เฮ้ยเฮ้ยเงียบหน่อยเงียบหน่อย
ทั้งความคิด
โอ้
ทั้งความคิดการกระทำ
เขาจะเสนอเนี่ย
ซึ่งนำไปสู่สงคราม ตึ้ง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  โดยมีสาเหตุดังนี้ครับ
เอาเป็นไร
ความขัดแย้งในสมัยโบราณครับเกิดจาก สาเหตุทำให้เกิดความขัดแย้งครับมีการแย่งที่ดินครับแย่งที่อยู่อาศัย แย่งอาหารการกินครับอย่างเช่นลิงแย่งกล้วยกันอย่างนี้ครับ
อ๋อ
แรงแรงอ่ะแรงอ่ะ
ความขัดแย้งสมัยใหม่นะครับก็คือเกิดจาก เมื่อชาติตะวันตกครับต้องการ สำรวจทางเดินเรือครับในสมัยคริสต
สมัยจุลศิก
ศักราชที่ 15 เป็นต้นมาครับทำให้ ความขัดแย้งระหว่างมนุษยชาติทวีคูณขึ้นครับเช่น แย่งวัตถุดิบกันแย่ง ที่ดินกันอะไรประมาณนี้ครับก็เหมือนสมัยในอดีตนั่นแหละครับ
แย่งกล้วยกัน
แย่งด้วย
ตลก
ข้อ2นะครับสาเหตุของความขัดแย้งในปัจจุบันนะครับ เกิดขึ้นหลังสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับก็อย่างเช่นเกิดขึ้นหลังยิงปืนกันตายครับที่ตุ้ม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 ตะกี้ไปครับ
อ๋อ
ยิงปืนแล้วกันตาย
ไม่ใช่ยิงคนเหรอ
ขอโทษครับ โอ้เดี๋ยวนี้ทีวีเขาไฮเทคก็คุยกับทีวีได้ สาเหตุก็สรุปได้อย่างนี้นะครับ ความแตกต่างด้านสังคมและวัฒนธรรมครับนี่เป็น
เย้
ความแตกต่างด้าน
ต่อเลย
ความแตกต่างด้านอุดมการณ์ทางการเมืองและระบบเศรษฐกิจครับ
เงี้ยก็ว่างแล้ว
การแข่งขันด้านอาวุธครับมีส่วนสำคัญมากเลยนะครับการแข่งขันด้านอาวุธครับ แล้วก็ต่อไปนะครับความแตกต่างด้านสังคมและวัฒนธรรมครับ
ดูแบบไม่ฟังเลยนะครับ ทำอันนั้นอย่างเดียว
ความขัดแย้งของมนุษยชาติในสมัยปัจจุบันครับมีสาเหตุเกิดจากความแตกต่างด้าน
กระเป๋าตกซะแล้ว โอเค
สังคมและวัฒนธรรมดังนี้นะครับ ความแตกต่างกันด้านเชื้อชาติผิวพรรณครับ ก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าคน เขารังเกียจกันมากที่พวก คนผิวขาวครับรังเกียจคนผิวดำนะครับซึ่งทำให้ตัวเองได้กว่าที่จริงไม่ใช่ครับเราอยากให้ทุกคนรักกันครับ
อะไร กูให้มึงเลย
ต่อไปนะครับ ความขัดแย้งด้านศาสนาครับ ก็ เช่นนะครับความขัดแย้งระหว่างชาวฮินดูกับชาวมุสลิมครับ ศาสนานิกาย อะไรเนี่ย ชินหนิวกับ ชีอีนะครับ ชีอะในอิรักครับที่ตีหัวกันนะครับ
เกรียน
ต่อไปนะครับ ความแตกต่างด้านอารยธรรมครับ ทำให้มนุษย์เกิดความไม่เข้าใจกันกลายเป็นสาเหตุ ความขัดแย้งระหว่างประเทศครับ ข้อต่อไปเลยนะครับความขัดแย้งด้านอุดมการณ์และทางการเมืองระหว่าง ระบบเศรษฐกิจ ความขัดแย้งนี้นะครับก็เกิดขึ้นเพราะการไม่ลงรอยกันครับ คืออุดมการณ์ก็เช่นนะครับอุดมการณ์ทางการเมืองไม่ตรงกันนะครับอย่างเช่นพรรคกกับพรรคขอนะครับพรรคกแจกไอโฟนแล้วก็ไปเลือกพรรคกอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ก็รู้กันนะครับ
คืออะไรไม่เข้าใจ ไม่เก็ต
ต่อไปนะครับขัดแย้งเพราะระบบเศรษฐกิจครับ ระบบเศรษฐกิจในโลกนะครับก็ จำแนกได้ออกเป็นสามระบบใหญ่ๆนะครับมีนะครับ1ระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมครับเสรีนิยมก็รู้กันดีครับก็เช่นแบบระบบทุนนิยมและ แบบการตลาดครับ2นะครับระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมครับ หรือระบบเศรษฐกิจแบบวางแผนจากส่วนกลางครับโดยรัฐเป็นผู้ โอ้ยปวดขา เป็นเจ้าของปัจจัยในการผลิตต่างๆครับ3นะครับแบบผสมก็คือเอาแบบที่1กับแบบที่2มารวมกันครับ
ไปนะครับ
เหรอ
5นะฮะ การแข่งขันด้านอาวุธนะครับ การแข่งขันนะครับจะสะสมอาวุธร้ายแรงระหว่างชาติต่างๆนะครับกลายเป็นเหตุทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศได้ดังนี้นะครับ 1นะครับการขัดแย้งการผลิตและสะสมอาวุธร้ายแรงของประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับเป็นสาเหตุทำให้ประเทศในภูมิภาคเดียวกันนะครับเกิดความระหวาดระแวงนะครับ
ระหวาดระแวง
เร่งดำเนินการผลิตเพื่อเตรียมป้องกันนะครับ
มีด้วยเหรอ
เออ
อะไรนะครับระหวาดระแวง
ระหวาดระแวง
เราหวานเราแหวง
ทำไมอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเพื่อน search มาอย่างนี้ก็อ่านอย่างนี้เลยครับ
เอา
การป้องกันตัวเองนะครับทำให้เกิดการแข่งขัน เป็นปฏิวัติการสะสมอาวุธระหว่างประเทศนะครับ
เกลียน
5.2 นะครับ ประเทศที่มีการสะสมขีปนาวุธร้ายแรงนะครับนิวเคลียร์นะครับในปัจจุบันนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดความขัดแย้งและความหวาดระแวงนะครับ บางทีนะครับข้างบ้านคุณนะครับอาจจะมีคนผลิตขีปนาวุธก็ได้นะครับปราสาทเขาพระวิหารนะครับอาจจะเป็นแหล่งฐานนิวเคลียร์ก็ได้นะครับ
โอ้ย
6นะครับ ลัทธิชาตินิยม 1นะครับลัทธิชาตินิยมคือความจงรักภักดีต่อชาติของตนนะครับจะสูงสุดเหนือกว่าความสำคัญของครอบครัวท้องถิ่นหรือประชาชาติอื่นเลยนะครับซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งนะครับระหว่างประเทศและกลายเป็นสงครามประหัตประหารกันได้นะครับอย่างเช่นในคลิปใน YouTube นะครับ
คันหูหน่อย
ที่คนลาวมาด่าคนไทยนะครับ
อ๋อ
ก็คือเป็นลัทธิชาตินิยมนะครับ2นะครับ จริงนี่
<laughs>
แนวความคิดชาตินิยมในทวีปเอเชียและแอฟริกานะครับ เริ่มปรากฏให้เห็นนะครับในคริสตศตวรรษที่ 20 นะครับเมื่อญี่ปุ่นทำสงครามนะครับรบชนะรัสเซียในพุทธศักราช 1905 นะครับกระตุ้นให้ชาติเล็กๆเชื่อว่าจะสามารถชนะประเทศยุโรปได้นะครับ 3 นะครับพลังชาตินิยมนะครับปรากฏชัดเจนหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ
เอาเหรอ
7 นะครับความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ระหว่างชนชาติต่างๆนะครับ ประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันในภูมิภาคต่างๆของโลกนะครับ ก็ที่เคยมีความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์นะครับถึงขั้นทำสงครามรุกรานกันนะครับ ความรู้ก็เกิดความรู้สึกบาดหมางไม่เป็นมิตรต่อกันนะครับก็ยังคงมีอยู่นะครับและจะอาจจะเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นใหม่อีกครั้งได้นะครับ 8 การต่อต้านบทบาทของชาติมหาอำนาจนะครับ บทบาทของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็น ชาติมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่นะครับในโลกปัจจุบันนะครับได้สร้างความไม่พอใจแก่ประเทศหรือกลุ่มองค์กรทางการเมืองอื่นๆนะครับโดยเฉพาะการขยายอิทธิพลเข้าแทรกแซงประเทศอาหรับในตะวันออกกลางนะครับก็คือฆ่าบินลาดินนั่นแหละครับ ใช่ครับ
ใช่ก่อน
ทำให้เกิดความคิดต่อต้านสหรัฐอเมริกานะครับและตะวันตกซึ่งกลายเป็นหาความรุนแรง ขัดแย้งในระยะเวลาต่อมานะครับ 2ครับลัทธิก่อการร้ายนะครับ เป็นปฏิกิริยาต่อต้านบทบาทของสหรัฐอเมริกานะครับเช่น ขบวนการอัลกออิดะห์นะครับที่มีบินลาดินเป็นหัวโจกนะครับซึ่งตอนนี้น่าจะตายไปแล้วนะครับหรือเปล่าครับ
หัวจุก น่าจะเอ น่าจะเอ
น่าจะตายนะครับเพราะว่าเขาปกปิดความลับอยู่นะครับ
ยี่ <laughs> เกรียน <laughs> เกรียน
ต่อมานะครับ เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงความขัดแย้งของมนุษย์นะครับ คือครับกรณีนักปราชญ์ชาวกรีกที่ชื่อ โซกราติสนะครับ ในยุคประวัติศาสตร์นะครับ สมัยโบราณมีระบบความคิดที่ไม่เหมือนใครนะครับ
โอ้สัตว์ 12 นาทีแล้ว
โดยเขาจะปฏิเสธความเชื่อแบบดั้งเดิมนะครับ จนถูกผู้ปกครองตัดสินลงโทษประหารชีวิตนะครับ 10 ความขัดแย้งทางศาสนานะครับ เหตุการณ์ความขัดแย้งทางศาสนานะครับ ในประวัติศาสตร์ที่สำคัญคือความขัดแย้งระหว่าง ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับ กับศาสนาอิสลามนะครับ หรือที่เรียกว่าสงครามครูเสดนะครับ ครูเสดนี่ไม่ใช่ครูในโรงเรียนนะครับ เป็นชื่อสงครามครับ มีสาเหตุเกิดจากฝ่ายคริสต์ต้องการยึดปาเลสไตน์นะครับ ซึ่งเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์จากฝ่ายมุสลิมกลับคืนมานะครับ แต่ก็เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์เหมือนกันครับ ว่าเป็นสถานที่ที่พระเยซูประสูติด้วยครับ 11นะครับ ความขัดแย้งทางอารยธรรม
เยอะว่ะ
เกิดจากชาติที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปวัฒนธรรมถือว่าวัฒนธรรมของตนนะครับ สูงกว่าชาติอื่นนะครับ และจะดูหมิ่นชาติที่ล้าหลังนะครับ เมื่อความเจริญว่าเป็นพวกป่าเถื่อนนะครับ 12 นะครับ ความขัดแย้งทางด้านผลประโยชน์นะครับ การแย่งชิงผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจและการค้าเป็นสาเหตุประการหนึ่งของความขัดแย้งระหว่างประเทศดังตัวอย่างเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในต่อไปนี้ ก็ยกตัวอย่างเดียวนะครับ การแย่งชิงเส้นทางเดินเรือสู่หมู่เกาะอินเดียตะวันออกนะครับ ระหว่างโปรตุเกสกับสเปนในคริสตศตวรรษที่ 15 เพื่อแสวงหาเครื่องเทศในหมู่เกาะอินเดียตะวันออก ในปัจจุบันก็คือหมู่เกาะอินโดนีเซียนะครับทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศทั้งสองนะครับ 13 นะครับ ความขัดแย้งทางอุดมการณ์เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่มีสาเหตุเกิดจากความขัดแย้งทางอุดมการณ์ นะครับ จบครับ
จบครับ
มานะครับ 4 ประเภทของความร่วมมือนะครับจำแนกเป็น 4 ประเภทนะครับ 1. ความร่วมมือทางการเมือง เช่น องค์การอาเซียนส่งเสริมให้ประเทศสมาชิกพัฒนาระบอบการเมืองภายในของตนให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับ ความร่วมมือทางการทหาร เช่นสหรัฐอเมริกา เป็นผู้นำในการจัดตั้งองค์กรการสนธิสัญญาแอตแลนติกนะครับ
เอาเลยเอาให้หัวไม่หัวไม่หัว
3นะครับ ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ มีลักษณะเป็นกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ และเขตการค้าเสรีนะครับ เช่นสหภาพยุโรปนะครับ เป็นต้น
เป็นต้น
4 ความร่วมมือทางด้านการศึกษาวัฒนธรรมและอื่นๆ เช่น องค์การยูเนสโกหรือองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และ
โอ้ 15 นาที
วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะครับ 15ครับแนวทางการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ มีอยู่2ลักษณะ 1. การสร้างความร่วมมือในเชิงสร้างสรรค์นะครับ 2. การสร้างความร่วมมือ ที่ไม่สร้างสรรค์นะครับ
หาอะไรบอส
16 การสร้างความร่วมมือในเชิงสร้างสรรค์และสร้างความร่วมมือใน เชิงสร้างสรรค์เป็นแนวทาง โดยสันติวิธีและเกิด
เกลียน
ผลอย่าง
อะไรติ
<laughs> จบเลย
มีอยู่ 5ประเภทนะครับ 1. การจัดตั้ง
เส้นอะไรไม่รู้ครับโอ้โห
องค์การ ความร่วมมือระหว่างประเทศเช่นองค์การ
กันตวิทย์กันตวิทย์
สหประชาชาติ
สรุปหน่อยก็ได้เนาะเพราะว่ามันเกินเวลามาหลายนาทีแล้วเนาะ
ครับ 2ครับการจัดทำกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ
ไม่ประชุมแล้วเนาะ
3 การทูตนะครับ
ขี้เกียจ
4 การควบคุมและลดกำลังอาวุธ 5 ความร่วมมือด้านกีฬาศิลปวัฒนธรรมนะครับ และ 17 การสร้างความร่วมมือที่ไม่สร้างสรรค์ มีอยู่
18 นาทีโอ้โห
2 กรณีนะครับ 1 กรณีสหรัฐอเมริการ่วมมือกับชาติพันธมิตรเช่นอังกฤษอิตาลี
สรุปย่อนี่โหสุดยอด
ใช้กำลังทหารเข้าแทรกแซงในอิรักเพื่อโค่นล้มประธานาธิบดี ซัดดัมฮุนเซนนะครับ
วุ้นเส้น
2. การใช้กำลังทหารเข้าบังคับหรือการทำสงครามมี2ระดับคือ 1. สงคราม จำกัดขอบเขตโดยใช้กำลังทหารเข้าปฏิบัติการในระหว่าง ในระยะเวลาและ
เกียร
พื้นที่อันจำกัดเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเสียหายมากนัก 2. สงครามเบ็ดเสร็จเป็นสงครามที่ประเทศมหาอำนาจ ใช้กำลังทางทหารเข้ายึดและครอบครองดินแดนแห่งนั้นไว้ไปตลอดครับ
ครับเราก็จะมีตัวอย่างขององค์กรความร่วมมือเพื่อผลประโยชน์ของมนุษยชาตินะครับ ก็จัดตั้งขึ้นมาเพื่อรักษาความปัญหาความขัดแย้งต่างๆที่เพื่อนได้พูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีองค์การสันนิบาตชาตินะครับ2นะครับ ขบวนการรณรงค์เพื่อลดอาวุธนิวเคลียร์นะครับ3ครับ องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือนะครับ4นะครับ องค์การสหประชาชาตินะครับ5นะครับ องค์การสันนิบาตอาหรับนะครับ6ครับ องค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์นะครับ7ครับสหภาพยุโรปหรือ EU นะครับ8ครับ องค์การประเทศผู้ส่งน้ำมันเป็นสินค้าออกนะครับ หรือ OPEC เองครับ9นะครับ สมาคมประเทศชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็10นะครับ กลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียนะครับ11ครับ องค์การการค้าโลกนะครับ ซึ่งองค์การเหล่านี้นะครับก็จะจัดตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เพื่อนได้พูดมาไปแล้วนะครับ ก็ถึงเวลา ที่เราจะต้องจากกันแล้วนะครับ ก็เวลาของทางรายการก็หมดแล้ว ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากร้านบีเฮาส์
ขอขอบคุณน้ำจิ้มไก่ปลาแม่ตำแม่ประนอม
ขอขอบคุณวงเทอร์โบนะครับ
คำขวัญวันนี้ก็คือ
ทำตัวให้มีค่าดีกว่าทำหน้าให้ดูดีนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ยา
แกทำให้ดูดีแน่เลย
คมมันมี
คันหูสิ่งที่เขาเขียนไปคิดถึง
เอาวันนี้เอากางเกงใคร ใครมาลืมกางเกงใครวันนี้นะ เอาวันนี้เราได้ไปสองกลุ่มเนาะส่วนใหญ่แล้วสองกลุ่มนี่คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งหมดเลยนะเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในประเทศแล้วก็ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะ
ครับ ครับ